สวัสดีค่ะ รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมโครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมพลังจิตอาสา ร่วมกันปลูกป่าและบำรุงรักษาต้นไม้ สามารถติดต่อขอรับกล้าไม้ได้ฟรี ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ทั่วประเทศ และลงทะเบียนปลูกต้นไม้ผ่านทางเว็บไซต์กรมป่าไม้ 72m.forest.go.th นะคะสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาค่ะ
ราชวงศ์จัก